ครับทักทายพี่น้องเฮา ทุกๆท่านนะครับ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ มื้อนี้ทักทายเป็นภาษาอีสานนะครับเช้ามื้อนี้ ตีห้าสี่สิบห้าโดยประมาณก่อนที่ออกรับ บิณฑบาตนะครับก็ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา ที่พญาเอราวัณสามเศียรของเฮาหรือว่าช้างสามเศียรที่อยู่วัดป่าภูเขาแดงนะครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศ ฝนตกนะครับ อากาศดียามมื้อเช้านะครับก็ ถือโอกาสนะครับพา ทุกท่านได้ กราบไหว้นะครับเนาะผู้ใดที่อยู่ ทางบ้านที่กำลังสิออกเดินทางไปทำงานก็ ขอให้ นะครับได้ระลึกถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เฮาเคารพนับถือนะครับ อยู่ที่ วัดป่าภูเขาแดงของเฮาแห่งนี้นะครับ นะครับบรรยากาศดีนะครับ สดชื่นเลยนะครับ เจอกันนะครับวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า เนาะก็ส่งความสุขความสดชื่นมา ฝากพี่ตอนน้องเฮาบ่ว่าสิเป็นผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ตื่นเช้ามาก็เจอแต่สิ่งที่ดี นะครับรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับท่านใดที่ เดินทางออกไปทำงานทำการก็ ขอให้ขับรถระมัดระวังนะครับช่วงนี้ฝนฟ้า ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับแล้วก็ ถนนลื่นเนาะก็ขอให้ดูแล เจ้าของนะครับขับรถดีๆปลอดภัยถึงที่หมายปลายทาง โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ฝากนะครับ ทักทายตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่เบื้องบรรยากาศยามมื้อเช้าแสงไฟ พ่อพุ่มพูเนี่ยนะครับ นะเบื้องแล้วก็มีความสุขนะครับสดชื่น นะครับก็ ให้เบื้องโดยรอบนะครับ ที่วัดป่าภูเขาแดงของเราแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับมีความสุข ในวันพุธ นะครับตลอดทั้งวันนะครับในการทำงานมื้อนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เอาฝากไว้ ทำนี้กันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอ เจริญพรทุกทุกท่าน นะครับ สาธุสาธุสาธุ